วันจันทร์ที่ 7 สิงหาคม 2566 เวลา 13:30 น.นายธานินทร์ พุ่มอรุณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการจัดทำตัวชี้วัดการประเมินผลการดำเนินงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้ทรงคุณวุฒิด้านเศรษฐศาสตร์ ด้านแรงงาน ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาระบบบริหาร ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์สวัสดิการแรงงาน และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การประชุมดังกล่าว เพื่อพิจารณาร่างตัวชี้วัดการประเมินผลการดำเนินงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำปีบัญชี 2566 และเพื่อทราบรายงานผลการดำเนินงานทุนหมุนเวียน ประจำปี 2565 ฉบับสมบูรณ์ กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน รายงานการประเมินผลการดำเนินงานของทุนหมุนเวียนประจำปีบัญชี 2566 กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน รายงานผลการดำเนินงานของทุนหมุนเวียน ณ สิ้นไตรมาสที่ 3 ประจำปีบัญชี 2566 หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิต แรงงาน